สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยกับผมธีรวัฒน์พึ่งทองในรายการเกษตรมิติใหม่นะครับคุณผู้ชมครับในการทำอาชีพการเกษตรเนี่ยนะครับนอกจากว่าเกษตรกรจะต้องมีความสามารถในการผลิตแล้วเนี่ยยังจะต้องมีความรู้ในด้านอื่นๆด้วยนะครับเพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าของสินค้าการเกษตรโดยมี Smart Officer จากกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นผู้ที่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับและในวันนี้ครับเราจะพาไปรู้จักกับคุณเกษรวรรณลานะครับเป็นเกษตรอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมผู้ที่คอยให้คำปรึกษาแนะนำแก่เกษตรกรในการแปรรูปสินค้าการเกษตรจนกลายเป็นสินค้าการเกษตรที่มีคุณภาพในการส่งออกนะครับวันนี้ไปติดตามกันครับ คุณเกษรวรรณลาเกษตรอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม Smart Officer ที่คอยให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมล็ดพันธุ์โรคและแมลงที่ระบาดรวมทั้งส่งเสริมให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตโดยเปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมีมาใช้สารชีวพันธุ์นอกจากนี้ยังได้ถ่ายทอดความรู้ในด้านต่างๆแก่เกษตรกรเช่นการเลือกใช้ปุ๋ยให้เหมาะสมกับพันธุ์ตลอดจนการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการผลิตเช่นการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราโดยเฉพาะโรคไหม้ข้าวและที่สำคัญได้ส่งเสริมให้เกษตรกรจัดตั้งกลุ่มเพื่อแปรรูปข้าวให้เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆเช่นข้าวกล้องน้ำข้าวกล้องงอกข้าวไรซ์เบอร์รี่และขนมจีนน้ำนัวรวมทั้งส่งเสริมให้จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนแปรรูปพริกเพื่อรวมกลุ่มบริหารจัดการผลิตภัณฑ์แปรรูปจากพริกได้แก่น้ำพริกสำเร็จรูปพริกป่นสามารถส่งไปขายทั้งในพื้นที่ใกล้เคียงรวมทั้งส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยซึ่งกิจกรรมต่างๆที่คุณเกษรได้ส่งเสริมให้เกษตรกรชาวเรณูนครนี้ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นส่งเสริมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ในหน้าที่บทบาทหน้าที่ของนักส่งเสริมนะคะที่เห็นเกษตรกรช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้ชีวิตเขามีความสุขนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเกษตรกรหรือแม่บ้านไม่มีการอพยพแรงงานเข้าสู่กรุงเทพนะคะ ก็มีการมีอาชีพในชุมชนของตัวเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ
คุณผู้ชมครับในการแปรรูปสินค้าการเกษตรให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายนั้นนะครับนอกจากว่าจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเองแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วยนะครับและนี่ครับก็คือความภาคภูมิใจของ Smart Officer จากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ